สวัสดีครับ หลายคนคงจะเคยได้ยินว่าเราควรออกกำลังกาย 3-5 วันต่อสัปดาห์ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา แต่ทุกคนเคยตั้งคำถามไหมครับว่า แล้วถ้าเราออกกำลังกายแค่สัปดาห์ละ 2 วันเนี่ย มันจะเพียงพอที่จะทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นได้ไหม หรือว่าทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นได้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้จริงๆเนี่ย ชีวิตเราอาจจะง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับวันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าถ้าเราออกกำลังกายเพียงแค่ 2 วันต่อสัปดาห์เนี่ยมันจะช่วยเรื่องสุขภาพเราในระยะยาวได้ไหม และมีข้อควรระวังอะไร ถ้าเราจะทำแบบนี้นะครับ ทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันดีต่อทั้งระบบหัวใจและร่างกายของเรา แต่ในชีวิตจริง การที่ใครบางคนจะหาเวลาเพื่อมาออกกำลังกายเนี่ยมันอาจเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับ เพราะว่างานที่เยอะตอนเช้ารถก็ติดหรือว่าก็ติดประชุมที่ยาวจนยืดเยื้อนะครับทำให้หลายคนเนี่ยบอกว่าอยากออกกำลังกายนะ แต่ว่าไม่มีเวลาสุดท้ายก็ไม่ออกเลยแต่บางทีเนี่ยการที่เราบอกว่าเราไม่มีเวลา มันอาจหมายถึงเราไม่ได้เห็นว่ามันสำคัญจริงๆหรือเปล่า ลองกลับมาถามตัวเองดูนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ มีงานวิจัยหนึ่งที่แบ่งคนเป็น 4 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่ไม่ออกกำลังกายเลย กลุ่มที่ 2 คือออกกำลังกายน้อยกว่า 150 นาทีต่อสัปดาห์ กลุ่มที่ 3 คืองานวิจัยเขาเรียกว่า Weekend Warrior นะครับ ซึ่งจะออกกำลังกายมากกว่าหรือเท่ากับ 150 นาที ในระยะเวลา 1-2 วันเท่านั้นนะครับ และกลุ่มที่ 4 เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่กระจายการออกกำลังกาย โดยใช้เวลาในการออกกำลังกายมากกว่าหรือเท่ากับ 150 นาทีนะครับ และออกกำลังกายมากกว่าหรือเท่ากับ 3 วัน ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ากลุ่ม Weekend Warrior ที่ออกกำลังกายเพียงแค่ 1-2 วัน กับกลุ่มที่ออกกำลังกายแบบกระจายวันมากกว่า 3 วัน สามารถลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต และการเกิดโรคต่างๆได้ไม่ต่างกันมากนะครับ สรุปง่ายๆก็คือเพียงแค่เราออกกำลังกายให้เวลารวมแล้วเนี่ยได้ 150 นาทีต่อสัปดาห์เนี่ยก็ได้ผลใกล้กันนะครับ แล้วทำไมการออกกำลังกายเพียงแค่ 1-2 วันต่อสัปดาห์เนี่ยมันถึงได้ผลนะครับ ต้องบอกว่างานวิจัยนี้เนี่ยเขาชี้ให้เราเห็นว่าในการออกกำลังกาย 1 สัปดาห์เนี่ยถ้าออกแล้วรวมได้ 150 นาทีต่อสัปดาห์ ก็ได้ผลดีเหมือนกัน แต่ที่ WHO แนะนำให้กระจาย 3-5 วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็เพื่อลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ และให้ร่างกายได้กระตุ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ และที่การออกกำลังกาย 1-2 วันต่อสัปดาห์มันได้ผลเนี่ย เพราะในงานวิจัยนี้เนี่ยเขาให้ผู้ทดลองเนี่ยออกกำลังกายในระดับปานกลางถึงหนักมากนะครับ ดังนั้นแนวทางทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันจึงชี้ให้เราเห็นว่าผลดีของการออกกำลังกายเนี่ยสามารถสะสมได้นะครับ แม้เราจะออกมันไม่ได้ทุกวัน แต่ข้อควรระวังของการออกกำลังกาย 1-2 วันต่อสัปดาห์ให้ครบ 150 นาทีเนี่ยคือการที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกมานานๆ แล้วไปออกทีเดียว 3 ชั่วโมงรวดเนี่ย มันก็จะเสี่ยงให้เราเนี่ยบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ หรือในบางคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหัวใจเนี่ย ก็อาจเป็นอันตรายได้นะครับ การออกกำลังกายแบบ Warrior Weekend เนี่ยจึงไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ที่เราพูดกันไปเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าแบบไหนดีกว่ากันนะครับ แค่จะบอกว่าทั้ง2แบบเนี่ยมันได้ผลดีใกล้กันนะครับส่วนตัวผมคิดว่าการออกกำลังกายแบบ Weekend Warrior เนี่ยมันก็ดีสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ ดีกว่าไม่ออกเลย แต่ถ้าทำได้จริงๆเนี่ยผมก็ยังเชียร์การกระจายการออกกำลังกายไปหลายๆวันใน1สัปดาห์นะครับ เพราะมันทั้งช่วยลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วย และที่สำคัญคือมันยังช่วยให้เราเนี่ยรักษาวินัยในการออกกำลังกายได้ง่ายและยืนยาวกว่าการที่เราเนี่ยนานๆมาออกทีนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยมีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์หรือในวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยแล้วอยากออกกำลังกายเราอาจจะทำแบบในงานวิจัยนี้ก็ได้นะครับคือการออกกำลังกายให้ได้150นาทีต่อสัปดาห์คือตั้งเป้าว่าใน1สัปดาห์เนี่ยเราจะออกกำลังกายให้ได้150นาทีซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายรูปแบบไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยในเมื่อเรารู้แล้วว่าออกกำลังกายยังไงก็ได้ให้ครบ150นาทีต่อสัปดาห์เนี่ยมันได้ผลจริงทำไมเราไม่ลองกระจายเวลาในการออกกำลังกายให้ถี่ขึ้นคือใช้เวลาน้อยๆแต่ใน1วันเนี่ยทำหลายๆครั้งอย่างเช่นเราตั้งเป้าว่าในวันนี้เนี่ยเราจะออกกำลังกาย30นาทีเราก็แบ่งเป็นเช้าหลังตื่นนอน10นาทีก่อนกินข้าวเที่ยง10นาทีและก่อนกินข้าวเย็นอีก10นาทีทำแบบนี้5วันเนี่ยก็ครบ150นาทีแล้วนะครับรูปแบบการออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะเป็นการกระโดดตบง่ายๆการสควอตการวิดพื้นหรืออะไรก็ได้ที่เราสะดวกนะครับและการแบ่งเวลาให้น้อยและถี่ขึ้นเนี่ยมันยังช่วยลดแรงต้านทานที่เราจะออกกำลังกายด้วยนะครับคือเราเนี่ยจะมีแรงจูงใจในการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเราเห็นสิ่งไหนมันสำคัญต่อเราจริงๆเราจะมีเวลาให้กับมันนะครับเพราะถ้าเราไม่มีเวลาให้กับมันเนี่ยอาจจะหมายความว่าเราไม่ได้เห็นสิ่งนั้นสำคัญต่อเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ